ท่องเที่ยวสบายๆในฮอกไกโด สัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงามในฤดูกาลทั้ง 4 ของผืนแผ่นดินและทะเลที่อุดมสมบูรณ์ เราจะพาท่านเดินทางท่องเที่ยวอย่างเพลิดเพลิน ไปกับมนต์เสน่ห์ของฮอกไกโด
โอ้ น้ำทะเลเต็มไปด้วยน้ำแข็งลอยเต็มไปหมดเลยค่ะ ฉันเองก็เพิ่งจะเคยมาที่ชิเรโตโกะนี่เป็นครั้งแรกนะคะ ไปดูกันว่าจะออกไปพบกับความสนุกสนานแบบไหนกันบ้างนะคะ เพื่อเฉลิมฉลองฤดูกาลที่ดีที่สุดของธารน้ำแข็งกับที่ไกลสุดของชิเรโตโกะกับเมืองมรดกทางธรรมชาติของโลก ที่สัตว์ป่าอาศัยอยู่อย่างใกล้ชิด ออกไปพบกับมุมมองที่ยอดเยี่ยมและรสชาติต่างๆ ซึ่งแม้จะหนาวแต่ก็หาความสนุกได้ และพบกับเมนูใหม่ของฤดูกาลนี้ เป็นรสชาติของอาหารทะเลที่เข้มข้น ปรุงโดยชาวประมงในท้องถิ่น ซึ่งคุณจะไม่สามารถหาได้จากที่อื่นๆธารน้ำแข็งที่ชิเรโตโกะนี้ไม่ได้มีไว้ให้ชมอย่างเดียวเท่านั้น แต่ต้องใช้ประสบการณ์อย่างมีคุณค่าได้สัมผัสกับธารน้ำแข็ง จึงจะรู้สึกได้ถึงความมหัศจรรย์ของธรรมชาติค่ะ เที่ยวสบายๆในฮอกไกโดวันนี้ ท่านจะได้เพลิดเพลินกับการท่องเที่ยวชมธารน้ำแข็งและลิ้มรสชาติของฤดูหนาวที่อุโทโรชิเรโตโกะค่ะ
เอ๊ะสักครู่อะไรล่ะครับ
อ๋อค่ะ
เห็นดูตกใจคุณคาวาชิมะรูมิครับ
นั่นน่ะสิ โอ้ค่ะ
ค่ะ ค่ะขอความกรุณาด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวฤดูหนาวอีกครั้งค่ะ
ครับ
จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวนมากจากทั่วประเทศมาเฝ้ารอชมธารน้ำแข็งแห่งนี้ค่ะ
ครับ ครับ
และแน่นอนท่ามกลางฤดูกาลแห่งธารน้ำแข็งที่ชิเรโตโกะนี้ ฉันคงจะได้พบกับความหลากหลายอย่างไม่คาดคิดอย่างแน่นอนเลยละค่ะ ค่อยๆเดินมาจากทางโน้นค่ะ เป็นกวางค่ะ ดูสิคะ เดินอย่างสบายใจเลยอะว้าว ใกล้เข้ามาแล้ว ว้าว ใกล้เข้ามาอีกแล้วค่ะ ตื่นเต้นจังเลย ตอนนี้ระยะห่างของฉันกับกวางซิก้าห่างกันแค่ไม่กี่เมตรเท่านั้นเองนะคะ การสบตากับกวางในระยะที่ใกล้เกินไป ดูน่ากลัวมากเลยละค่ะ
เป็นของจริงด้วยสินะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อุ๊ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ที่อุโทโระเมืองชิเรโตโกะพอเข้าสู่เส้นทางที่เป็นภูเขาเล็กน้อยก็มักจะได้พบกับกวางซิก้าป่าแบบนี้นี่แหละค่ะ
ระยะห่างสุดยอดเลยล่ะ
ค่ะ ประตูทางเข้าสู่ชิเรโตโกะเมืองมรดกโลกทางธรรมชาติค่ะ ฉันไปที่ถนนหน้าสถานีที่เปรียบเสมือนประตูทางเข้าสู่ชิเรโตโกะค่ะ ที่นี่มีภัตตาคารที่ได้รับความนิยมเรื่องอาหารจากเหล่านักท่องเที่ยวที่มากกว่า 30,000 คนต่อปีค่ะ และที่นี่เราจะได้พบกับเมนูขึ้นชื่อใหม่ด้วยนะคะ ที่ชิเรโตโกะนี้มีอาหารที่ขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยแนะนำบ้างไหมคะ
ครับ ครับที่จริงแล้วก็มีเมนูใหม่อยู่เหมือนกันนะครับ
เมนูใหม่เหรอคะเป็นอะไรเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นโซบะ homemade นะครับที่ชาวประมงในท้องถิ่นทำขึ้นจากโทบะนะครับ
เอ๊ะ เป็นโซบะที่ใช้โทบะนี้ทำเหรอคะ
ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ อากิซาเกะเป็นของขึ้นชื่อของชิเรโตโกะนี้เลย ซึ่งนำมาใช้ทำนี่ค่ะ ซาเกะโทบะถูกทำขึ้นโดยชาวประมงในพื้นที่ โดยอากิซาเกะจะถูกปรุงรสแค่ซอสถั่วเหลืองเท่านั้น และนำมาตากแห้งกับแสงแดดเพื่อคงรสชาติไว้ ซึ่งซาเกะโทบะนี้จะหาทานได้เฉพาะช่วงฤดูหนาวเท่านั้นค่ะ
ผสมลงไปในเส้นโซบะกันสินะครับ
โซบะซาเกะโทบะโดยชาวประมงในท้องถิ่นครับ
อ๋อ นี่คือซาเกะโทบะเหรอคะ
ครับใช่แล้วครับ
ว้าวทำเป็นเทมปุระด้วย
ใช่แล้วครับ
เพิ่งเคยเห็นโทบะเทมปุระนี่แหละค่ะ ขนาดใหญ่ปริมาณเยอะสุดๆเลยล่ะค่ะ น่าทานนะคะ ถ้างั้นก็ทานแล้วนะคะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โอ้ย ดูท่าจะนุ่มดีนะ
ใช่ครับ
ทั้งๆที่เป็นโทบะแต่ก็นุ่มมากๆเลยล่ะค่ะ ส่วนรสชาตินั้นคงรสชาติความอร่อยของโทบะไว้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ แต่ไม่ว่ายังไงฉันก็รู้สึกประหลาดใจในรสชาติมากๆเลยล่ะค่ะ ก่อนที่จะนำซาเกะโทบะมาทำเทมปุระนั้น จะนำไปแช่ในน้ำซาวข้าวให้คืนรูปซะก่อน และเป็นเคล็ดลับช่วยให้มีรสชาติดีค่ะ
โอ้หลายขั้นตอนเหมือนกันนะคะ
ค่ะจากนั้นก็จะโรยปลาแห้งของท้องถิ่นก็เป็นอันเสร็จค่ะโซบะซุยุกับซาเกะโทบะเทมปุระนี้เข้ากันได้อย่างดีจริง ๆ เลยนะคะ
ทำซาเกะโซบะเทมปุระทานที่บ้านก็น่าจะดีนะครับ
นั่นสินะคะ
กลิ่นหอมทั้งจากโอดาชิและซาเกะ อร่อยจนต้องติดใจแน่ค่ะ แล้วก็ทางนี้ค่ะเป็นเมนูใหม่อีกเมนูหนึ่งซะคานิดมบุริค่ะ
โอ้ทำซะนั่นเอง
ฤดูกาลนี้แถวถนนย่านสถานีจะเป็นที่ดึงดูดความสนใจมากเลยค่ะ
ครับ
ผัดปูทาราบะที่จับได้จากทะเลสาบโอฮอสที่ปรุงรสด้วยโชยุชนิดพิเศษหรือผัดกับเนยเป็นต้นนะคะ นอกจากนี้ยังเพิ่มความหรูหราด้วยการใส่ไข่ปูและโซโตโกะผัดเข้าด้วยกัน จากนั้นก็นำมาราดบนข้าวดงบุริของเมืองท่าเรือก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ค่ะ
โอ้ข้าวหน้าเนื้อปูสินะครับ
ค่ะ
โอ้น่าทานนะคะ
ว้า ร้อนๆเลยค่ะ อืม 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 รสชาติปูสุดยอดมากเลยค่ะ รสชาติของปูกับพวกนี้ครบรสค่ะ เป็นความสวยงามที่หรูหรามากเลยนะคะ
ครับใช่ครับ
เป็นรสชาติที่มีที่นี่ที่เดียวค่ะฉันเลยต้องขอลองลิ้มรสกับรสชาติของท้องถิ่นก่อนนะคะ
ครับเชิญเลยครับ
โอ้โห น่ากินมากๆเลยค่ะ ทีนี้ที่ด้านนอกของทะเลชิเรโตโกะถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งอย่างสมบูรณ์แล้วล่ะค่ะ นกอินทรีทะเลสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์นั้นหยุดพักการสยายปีก น้ำแข็งจะลอยอยู่ในอุโทโระนี้ไปจนถึงประมาณเดือน 3ของทุกปีค่ะ ซึ่งฉันก็มีแผนที่จะได้พบกับประสบการณ์พิเศษที่แสนสนุกกับธารน้ำแข็งนี้ด้วยนะคะ เป็นยังไงคะ ธารน้ำแข็งสุดลูกหูลูกตาเลยล่ะค่ะ
สวย
ดูนี่สิคะ ชุดที่ฉันใส่อยู่ตอนนี้ พร้อมจะออกไปเดินลุยบนธารน้ำแข็งเป็นครั้งแรกแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม ได้เดินบนธารน้ำแข็งแบบนี้ด้วยนะคะ ตื่นเต้นจริงๆเลยล่ะค่ะ เป็นชุดป้องกันน้ำได้ทั้งหมดแบบนี้ค่ะ ซึ่งไกด์ผู้ชำนาญงานเตรียมมาเผื่อให้ด้วย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเด็กประถมหรือผู้ใหญ่ก็สามารถสนุกอย่างวางใจได้เลยค่ะ
โอ้
ตั้งใจว่าจะกระโดดไปให้เหมือนข้ามก้อนหินเลยค่ะ จะทำได้ไหมนะ
โดดมาแล้วครับ
อย่าโหมนะครับ
โอ้ ยตื่นเต้นสุดๆไปเลยค่ะ สนุกมากเลยล่ะค่ะ น้ำแข็งลอยมาไกลจากรัสเซีย ว่ากันว่าเป็นก้อนน้ำแข็งขนาดมหึมาที่ไหลมากว่า1,000 กิโลได้ค่ะ
คิดแบบนี้ไปเดินไปก็ดีเหมือนกันนะครับ
ค่ะ เมื่อสะท้อนกับแสงอาทิตย์ยิ่งเหมือนสัมผัสกับธรรมชาติมากๆเลยค่ะ
ถ้าไปในเมืองแล้วก็ไม่ได้เจอแบบนี้หรอกนะครับ
ค่ะ นอกจากได้รสชาติความตื่นเต้นกับการเดินบนน้ำแข็งแล้วก็ต้องแบบนี้ค่ะ
ไม่ใช้โอฟูโระนะ
ฉันอยากลองท้าทายดูค่ะ ว่าจะสามารถแช่ตัวในทะเลน้ำแข็งได้หรือเปล่า แปลกดีค่ะ ค่อยๆจมและลอยขึ้นทีละนิด
ไม่จมทั้งตัวแน่ครับ
อะไรล่ะเนี่ย อะ
ไม่จมครับไม่จม
วางใจได้เลยค่ะ สนุกจังเลยอะ
ครับ
ยังกระแช่อยู่ในไอซ์เชอร์เบตเลยนะครับ
ว้า วสนุกมากเลย
<laughs> น่าสนุกมาก
นั่นสินะคะ นอกจากนี้ชุดกันน้ำนี่ยังเป็นชุดแบบปิด จึงไม่รู้สึกเย็นเลยล่ะค่ะ
ครับ
เหมือนมีอากาศลอยอยู่ในชุดด้วยทำให้ทุกคนลอยตัวได้อย่างง่ายดายเลยล่ะค่ะ รู้สึกมั่นคงเกินคาดทำให้ไม่รู้สึกกลัวเลยค่ะ โอ้
การเคลื่อนไหวแบบนี้ทำให้สัมผัสกับจังหวะของทะเลได้ด้วยนะครับ
โอ้ค่ะ
เหมือนถูกโอบกอดด้วยทะเล
ไม่รู้ว่านาคทะเลจะรู้สึกแบบนี้ด้วยหรือเปล่า
นั่น
นั่น
นะ
สินะครับ
สินะ
ได้สนุกเป็นเด็กเลยนะเนี่ย
<laughs> ว้าวดูน่าสนุกนะครับ
ค่ะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมออร่าแฟนตาซีที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อสัปดาห์ก่อนที่ท่าเรืออุโทโระได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ ชิเรโตโกะในช่วงฤดูหนาวนี่สนุกจริงๆเลยนะคะทำให้ได้ประสบการณ์ที่ดูลึกลับและน่าจดจำมากค่ะ ประทับใจจริงๆเลยนะคะ ต่อจากนี้ไปพบกับคาเฟ่ที่ดีที่สุด ซึ่งจะเปิดเฉพาะฤดูกาลเท่านั้น และพบกับหอยเม่น ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของชาวประมงในท้องถิ่นค่ะ เที่ยวสบายๆในฮอกไกโดวันนี้ท่ามกลางฤดูหนาวที่ชิเรโตโกะจะได้เพลินตากับธารน้ำแข็งและรสชาติจากท้องถิ่น ต่อไปเราจะไปเยี่ยมคาเฟ่ที่เมืองอุโทโระซึ่งมีชื่อเสียงด้านทัศนียภาพกันค่ะ เปิดเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาเป็นคาเฟ่ที่เปิดเฉพาะฤดูกาลชื่อจีโวค่ะ สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหมคะ ว้าว ภายในร้านจะดูน่าตื่นตาตื่นใจไปกับของสะสมอย่างกีตาร์และโทก้าไบค์ค่ะ
โอ้ยสวยดีนะ
โอ้ ที่ด้านหน้าเป็นทะเลด้วยค่ะธารน้ำแข็งอยู่ใกล้ๆเลย เป็นวิวที่สุดยอดมากเลยล่ะค่ะ
อ่าสวยมากใช่ไหมล่ะครับ
เนี่ยค่ะ ค่ะ
อ่า ครับในช่วงนี้ของปีเนี่ยจะมีก้อนน้ำแข็งมากกว่าปีก่อนเยอะเลยนะครับทิวทัศน์ก็สวยเที่ยวได้เพลิดเพลินมากครับแนะนำเลยว่ามาดูตรงนี้จะสวยมากเห็นนู่นไหมครับเออ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ มองเห็นธารน้ำแข็งแผ่กว้างจากทางนอกหน้าต่างไป ทานอาหารกลางวันไป ทางนี้เป็นเมนูใหม่เม่นทะเลอามาจิโอะค่ะ โคโรเกะโฮมเมดจากมันฝรั่งที่ปลูกได้ในเมืองชาริค่ะ มาพร้อมกับเม่นทะเลในท้องถิ่นที่จับได้จากอุโทโระ
สีแบบนี้เลยนะครับ
ที่จริงแล้วผมเป็นชาวประมงจับหอยเม่นนะครับ
เอ๊ะ เชฟเป็นชาวประมงงั้นเหรอคะ
อืม ครับผมใช่แล้ว
โอ้
ช่วงหน้าร้อนจะมีสถานที่ทานหอยเม่นได้อยู่เต็มไปหมดเลยครับ
ค่ะ
ซึ่งบ้านผมก็ไม่สามารถออกไปจับหอยเม่นแบบเร่ร่อนได้อะนะ
อืม
แต่อย่างน้อยก็สามารถจะทานหอยเม่นแสนอร่อยนี้ได้ในช่วงหน้าหนาวนี้ ผมอยากให้คุณลองทานดูหน่อยนะครับ
คุณไอฮาร่าเจ้าของร้านปรุงรสชาติอย่างประณีตด้วยเกลือกับหอยเม่นที่จับมาเองค่ะ
โอ้ยชิ้นหนาดีจัง
ใช่แล้วล่ะค่ะ อืม
เป็นไงคะ
หวานใช่ไหมล่ะครับ
อื ม
พริมเฉียว <laughs> เออครับ
หวานค่ะ
หวานเนอะครับ
ยิ่งทานสดๆแบบนี้เนี่ย ยิ่งหวานเลยล่ะค่ะ
ครับผม
กลิ่นของหอยเม่นนั้นมันสุดยอด
ครับกลิ่นจะค่อยๆคลุ้งออกมาครับ
เป็นรสชาติที่กลมกล่อมมากค่ะ และตอนนี้ฉันกำลังจะทานซุปซึ่งใส่หอยเม่นทะเลอามาจิโอะเป็นพิเศษลงไปเพียบเลยค่ะ
ขนาดนี้เลยไม่ค่อยเจอขนาดนี้ง่ายๆนะครับเนี่ย
ค่ะ อืม โอ้ อืม ค่อนข้างให้ความรู้สึกที่แตกต่างไปเลยนะคะ หอยเม่นทะเลเนื้อแน่นนี้ พูดได้ว่ามันนุ่มมากเลยค่ะ คาเฟ่ที่เปิดเฉพาะฤดูกาลของชาวประมงจับเม่นทะเลนี้จะเปิดไปจนถึงประมาณเดือนมีนาคมเท่านั้นค่ะ รสชาติที่โดดเด่นกับธารน้ำแข็งที่มองเห็นจนสุดสายตานั้น ให้ความเพลิดเพลินต่อนักเดินทางได้แน่นอนค่ะ ค่ะ ด้วยเหตุผลนี้จึงทำให้ฉันเพลิดเพลินอย่างเต็มอิ่มเลยล่ะค่ะ
ชิเรโตโกะเมืองมรดกโลกแห่งฤดูหนาวพวกเรายังสามารถหาความสนุกท่ามกลางความหนาวเย็นเช่นนี้ได้ทำให้ผมรู้สึกได้ว่าการใช้ชีวิตอยู่ในประเทศที่มีหิมะนั้นมันดีแบบนี้นี่เองนะครับ
ค่ะ ค่ะ อือหือ ค่ะ อื ใช่แล้วล่ะค่ะ ธารน้ำแข็งชิเรโตโกะที่เห็นนั้นจะสามารถชมได้ถึงเพียงแค่เดือนมีนาคมเท่านั้น เพราะฉะนั้นควรต้องรีบเก็บเกี่ยวประสบการณ์อันมีค่าในเวลาจำกัด
ครับ
อย่างการเดินบนธารน้ำแข็งนี้เอาไว้นะคะ และสัมผัสกับรสชาติอร่อยๆในท้องถิ่น เพราะงั้นต้องรีบหาโอกาสมาท่องเที่ยวฤดูหนาวที่ชิเรโตโกะให้ได้เลยนะคะคุณผู้ชม
มีเฉพาะฤดูกาล
โอ้ใช่
ค่ะ
นี้เท่านั้นด้วยนะคะ
เลยนะครับมีเฉพาะฤดูกาลนี้เท่านั้นนะครับ
อ๋อน่าเที่ยว
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
กิจกรรมฤดูหนาวถูกจัดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ทะเลสาบชิคาริเบสึโทคาจิ ซึ่งในปีนี้จะจัดทำเป็นหมู่บ้านน้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งเหล่านี้จะถูกตัดออกมาจากทะเลสาบราวกับคริสตัล และมีการทำเป็นบานน้ำแข็งด้วยนะคะ และกระจกพวกนี้ก็ทำมาจากน้ำแข็งเหมือนกัน เป็นงานศิลปะที่ถูกสร้างขึ้นท่ามกลางความหนาวเย็นจริง ๆ ดินแดนแห่งศิลปะโบสถ์น้ำแข็งที่จะพบเห็นได้ในช่วงเวลานี้เท่านั้น นอกจากนี้ยังได้พบกับเมนูอร่อยที่เกิดขึ้นจากความหนาวเย็น และสิ่งที่จำเป็นสำหรับที่นี่ก็คือน้ำแข็งนั่นเองค่ะ สวมผ้ากันเปื้อนก็สะอาดตามากค่ะ คนที่ร้านอายุเฉลี่ยที่ 70 ปี ซึ่งจะได้พบกับร้านโซบะที่มีชื่อเสียงมากด้วย ท่องเที่ยวสบายๆในฮอกไกโดวันนี้เต็มไปด้วยงานศิลปะและรสชาติ ซึ่งคุณเคสุเกะยามาอุจิจะพาเราไปลัดเลาะเที่ยวโทคาจิกันครั้งนี้ค่ะ
ต้องรบกวนคุณยามาอุจิพานำเที่ยวในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ด้วยความยินดีครับ
ผมเคสุเกะยามาอุจิสตรอเบอรี่แห่งโลกเพลงเองกะครับ <laughs>
เอาว่าไงนะครับพูดอีกทีสิสตรอเบอรี่เหรอฮะ
ใช่เหมือนสตรอเบอรี่ไงครับเสื้อผ้าวันนี้ด้วยนะครับผมไปที่เมืองชิคาโอยมาครับหนาวมากๆเลยแต่พอได้พบปะผู้คนที่นั่นแล้วสนุกมากครับรับรองว่าต้องสนุกไปกับผมแน่นอนเชิญชมครับ
<laughs> ครับ
ที่เมืองชิคาโอยในโทคาจินั้นทุกๆปีในช่วงนี้ที่ทะเลสาบชิคาริเบสึจะถูกสร้างให้เป็นหมู่บ้านน้ำแข็ง และโอฟูโรกลางแจ้งบนน้ำแข็งที่มีชื่อเสียงมากชิคาริเบสึโคตังครับมีคามาคุระด้วยนะว้าว โอ้ <laughs> น่าทึ่งทีเดียว เอ๊ะ ขอโทษนะครับดูเหมือนจะมีโทรศัพท์ฮัลโหล <laughs> เสียงดังตืด ใช่แล้วครับนี่คือโทรศัพท์สาธารณะ
แค่ทำตกแต่งละมั้งใช้ได้ด้วยเหรอฮะ
ใช้ได้ครับลองโทรดูแล้ว <laughs> สีดำด้วยนะครับ
อือหือ
<laughs> ส่วนตรงนี้เป็นบาร์น้ำแข็งครับน่าจะต้นไม้ครับจินตนาการให้เป็นต้นไม้แล้วก็เป็นกระจกสีที่ทำจากน้ำแข็ง ดูสิครับ สวยมากเลยโปร่งแสงด้วยนะครับ ให้บรรยากาศที่ดูสว่างสดใสมากเลยครับ ดูสิครับ โอ้ สวัสดีครับ ไม่จริงใช่ไหมะ
สิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้ก็คือ
นี่คือบาร์เหรอ ใช่จริงๆด้วย ใช่แล้วครับ เป็นแท่งน้ำแข็งที่ส่องแสงราวกับคริสตัล ผมรู้สึกประหลาดใจกับบรรยากาศเช่นนี้มากเลยครับ
กว้างดีนะครับเนี่ย
ครับ เพดานและคานก็สูงดีด้วยสร้างมาได้ดีเลยครับ ส่วนทางนี้นอกจากเหล้าแล้วก็มีพวกค็อกเทลและไวน์จากโทคาจิ ซึ่ง soft drink ต่างๆจะถูกเสิร์ฟในแก้วน้ำแข็งครับ ส่วนผมขอสั่งเป็นคลาสสิกโซดาครับสวยใช่ไหมล่ะ <laughs> ช่างมีความสุขจริง <laughs> นะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ แก้วนี้นะคะเราจะนำมาใช้อีกหลายครั้งอย่างเวลาที่มาพักแล้วก็กลับมาที่บ้านนี้อีกครั้งตอนกลางคืนนะคะ
อ๋อแต่แก้วนี้ก็จะเป็นของผมคนเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเราจะเก็บรักษาไว้ให้เลยค่ะค่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
<laughs>
เน่ นอกจากบาร์น้ำแข็งแล้วก็ยังมีสิ่งนี้ด้วยนะครับ ดูนี่สิครับคอนเสิร์ตฮอลล์ที่ทำจากน้ำแข็ง
โอ้
冬枯れのビオラ塞いで。
เสียงก็หวานดีนะออกแบบเนี้ยฮะ
แบบนี้ดีนะ มีความสุขจังเลยครับ <laughs>
ที่เรียกว่าโปรนี่คงไม่ผิดแน่เลย
ที่สุดแล้วครับ และในสถานที่นี้ ผมก็ได้พบกับคนทำงานอะไรบางอย่างอยู่ครับ
เขากำลังทำอะไรกันอยู่นะ ดูดิ
ครับเพราะว่าจะมีงานแต่งงานที่นี่ในวันที่ 11 นี้นะครับก็เลยสร้างเป็นโบสถ์ขึ้นมานะครับ
อ๋อ
เอ๊ะ
ก็รองรับงานแต่งนะครับ
ที่นี่เหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้ที่นี่นะ ตรงนี้ยังกับเพชรเลยนะครับ
ครับ ส่วนใหญ่ออกแบบให้ดูคล้ายผลึกของหิมะนะครับ นี่ครับ
ตัดมาจากทะเลสาบชิคาริเบสึครับเป็นน้ำแข็งที่ใสมากแม้แต่ฟองอากาศสักเม็ดก็ยังไม่มีเลยตอนที่ตัดแต่งก็บรรจงทำดุจอัญมณีล้ำค่าเลย
ไม่มีฟองอากาศไม่มีฟองอากาศเลย
ถ้าถามว่าทำออกมาแบบนี้จะทำอะไรแล้ว ดูสิครับ นี่ พอใส่แบบนี้แล้วทำให้ดูโรแมนติกขึ้นมากเลยครั้บ
โอ สุดยอดเลย
ว้าวเป็นแบบนี้นี่เอง
บนเพดานของคามาคุระที่คล้ายถ้ำเอสกิโมนั้นเหมือนถูกฝังไว้ด้วยอัญมณีน้ำแข็งนะครับ ตัวนี้คือ Virgin Road ที่ทำด้วยน้ำแข็งครับและที่เห็นก่อนหน้านี้คือเส้นทางที่จะนำสองคนไปสู่อนาคตให้ภาพเหมือนลำแสงสวรรค์ที่ส่องลงมาจากเพดานสูง
โอ้สวยจังเลยอ่ะ
ว้าวสวยจังเลยนะครับเป็นโบสถ์ที่
เลย
สวยงามมาก
สวยงามมากเลยจริงๆ
2 วันหลังจากที่ผมสอบถามไปก็มีการแต่งงานที่นี่ดูมีความสุขมากเลยครับแต่หลังจากไปน้ำแข็งก็ยังมีโอกาสที่จะละลายไปในที่สุดแต่ก็เหมือนโบสถ์ของตัวเองที่มีเพียงหลังเดียวในโลกเท่านั้นหลังจากที่ละลายไปแล้วก็จะหลงเหลือไว้เพียงความทรงจำที่น่าจดจำเท่านั้นนะครับ
ใช่เลยนะ
<laughs> สุดยอดเลย
<laughs> ใช่ใช่ ยอดเลย
เอาละครับต่อไปเราจะเดินทางไปค้นหาของอร่อยที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาวกันซึ่งเคล็ดลับก็คือ สิ่งนี้ครับน้ำแข็งนั่นเอง และนอกจากนี้จะได้พบกับร้านโซบะที่ได้รับความนิยมและคนขายที่นี่ก็มีอายุเฉลี่ยที่70 ปีติดตามชมนะครับ เที่ยวสบายๆในฮอกไกโดวันนี้เราจะไปที่เมืองหิมะและน้ำแข็ง ท่องเที่ยวแบบผ่อนคลายที่โทคาจิ จะพาไปแนะนำให้รู้จักกับเมืองจำลองน้ำแข็งที่ควรจะเรียกว่าเป็นงานศิลปะ และต่อไปจะพาไปค้นหาของอร่อยที่เกิดขึ้นจากน้ำแข็งกันครับ โอ้ดูเหมือนจะได้ยินเสียงเลื่อยอีกแล้วนะครับ ภายในเมืองชิคาโอยก็ได้พบเข้ากับคนที่กำลังทำงานกันอยู่ โอ้ยหนาวจังนะครับ
หนาวนะหนาวหนาว
นี่คืออะไรเหรอครับเนี่ย
อ๋อมันคือบ่อน้ำน่ะเป็นบ่อน้ำที่ทำจากน้ำแข็งเลยเออ
ครับ บ่อน้ำแข็ง
อืม เป็นบ่อน้ำแข็งที่ใช้จัดเก็บรักษาผลผลิตทางการเกษตรนะ
ครับบ่อนี้จะมีความกว้างแต่ละด้าน 9 เมตรได้ครับทำจากน้ำแข็งขนาดมหึมา1แผ่น ใช้ระยะเวลาในการทำประมาณ1เดือนโดยจะทำการตัดน้ำแข็งก้อนใหญ่เอาไว้ก่อนอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่จากนั้นก็จะทำการขนย้ายสินค้ามาเก็บรักษาเอาไว้อย่างระมัดระวังโดยจะแช่แข็งให้น้ำแข็งนี้อยู่ได้นานที่สุดซึ่งมีโอกาสที่จะละลายได้ยากและเก็บไปถึงฤดูใบไม้ผลิเลยนะครับ
โอ
สิ่งที่เก็บ้รักษาไว้ในน้ำแข็งได้อย่างดีคือนี่ครับ
อ๋อ ก็เป็นตู้ถนอมอาหารนั่นเองนะครับ
มันฝรั่ง ครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
นี่มันฝรั่งที่ถูกเก็บในห้องน้ำแข็งนี่นะ
ครับ
จะช่วยให้มันมีรสหวานมากขึ้นด้วยนะจริงๆถึงแม้จะไม่ใช่ sweet potato แต่ก็ช่วยรักษารสหวานของมันฝรั่งเอาไว้ได้นะ
โอ้แบบนี้นี่เอง
เมื่อได้ยินเรื่องความหวานแล้วเห็นทีต้องลองทานทดสอบดูแล้วครับ นี่คือคันที่ปะปะครับ นี่เป็นมันฝรั่งจากห้องน้ำแข็งเหรอครับอันนี้ไม่มีอยู่ในเมนูแล้วครับ
ครับใช่แล้ว ครับวันนี้ผมนึ่งออกมาให้เป็นพิเศษเลยนะครับ
ครับผม
น่ากินไหมล่ะครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับงั้นก็ขอลองทานจากลูกใหญ่นี้เลยนะครับ
ครับ ครับ
เอาละ โอ้นุ่มมากเลยดูเนื้อละเอียดกว่าที่เห็นด้วยตาเปล่าอีกนะครับ
ครับ
ทานแล้วนะครับ ชุ่มฉ่ำมากอะ
ใช่ไหมล่ะครับนี่เป็นรสชาติแท้ๆจากมันฝรั่งเลยนะครับ
พอกัดลงไปและเคี้ยวความหวานจะนำออกมาเลยนะครับ
ใช่แล้วครับตั้งแต่ฤดูนี้ไปจนถึงฤดูใบไม้ผลิเป็นช่วงที่มันฝรั่งจะมีรสหวานนะครับและจะคงความหวานไว้ได้ดีก็ขึ้นอยู่กับการเก็บรักษาครับ
ห้องน้ำแข็งนี้จะช่วยเก็บความหวานของมันฝรั่งไว้ได้ดีนั่นเองโดยเฉพาะช่วงนี้ด้วยแล้วก็จะยิ่งมีรสที่หวาน ทีนี้คือมันอบชีสครับกับรสเปรี้ยวของซอสมะเขือเทศชนิดพิเศษช่วยให้ชีสกลมกล่อมขึ้นกับความหวานของมันฝรั่งที่เก็บไว้ในห้องน้ำแข็งด้วยแล้วมันอร่อยลงตัวมากๆเลยครับ
แม่ยอมรับเลยนะครับเรื่องความหวานเนี่ย
อาหารกลางวันชุดฟาร์มเกษตรให้ความสุขกับของที่หลากหลายชนิดโคโลเกะชนิดพิเศษนี้ก็ให้รสชาติของมันฝรั่งจากห้องน้ำแข็ง เมื่อชิคาโอยในเดือนกุมภาจะมีอุณหภูมิโดยเฉลี่ยต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง6องศาเซลเซียสและน้ำแข็งที่เกิดขึ้นจากความหนาวเย็นช่วงนี้ช่วยดึงรสชาติของอาหารออกมาได้อย่างดีที่สุดแม้แต่มันฝรั่งที่ไม่เคยรู้ถึงมนต์เสน่ห์ของมันมาก่อนก็ตามครับ
ทานได้อย่างอร่อยขึ้นเลยนะครับ
หนาวมากเลยจนลมหายใจออกมาเป็นไอเลย ในเวลาเช่นนี้ถ้ารู้สึกอยากทานของอุ่นๆเลยครับหรือไม่ก็แช่โอฟุโร อะไรก็ดูเป็นเพลงลูกทุ่งไปหมดเลยคืนนี้ยังอยู่กับยามาจิเคสุเกะอยู่นะครับ <laughs> นะ ตามมาเลยครับ สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ว้า วโอ้ยหนาวจังนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
เชิญค่ะ
ว้าวมีแต่โอฟุโรซังทั้งนั้นเลยขอรบกวนด้วยนะครับ
<laughs> แม้จะอายุต่างกันมากแต่ก็เข้ากันได้อย่างดีแน่ๆเลยล่ะค่ะ คุณเชื่อไหมล่ะคะ
ครับ
ค่ะ
งั้นขอแนะนำอีกครั้งแล้วกันนะครับอยู่ที่ใจกลางเมืองชิราโอยเลยครับ โซบะโชโอฟุโรซังครับ
โอ้จะจำเอาไว้นะครับ
ผ้ากันเปื้อนที่สะอาดตาทำให้มองข้ามอายุเฉลี่ย 70 ปีของคนที่ร้านไปเลย
จริงด้วยดูไม่ออกเลยนะครับเนี่ย
การให้บริการเข้าถึงด้วยความอบอุ่นของเหล่าคุณแม่ ทำให้ร้านเป็นที่รู้จักแพร่หลายในเมืองชิคาโอยแหล่งต้นกำเนิดของเส้นโซบะ
โอ
จึงกลายเป็นร้านที่เป็นที่นิยมโดยคู่สามีภรรยาเกษตรกรเป็นแกนนำเริ่มต้นทำเมื่อ
้
10 ปีก่อนหน้านี้ มีความเป็นกันเองกับทุกคนดีมาก จึงมาถูกเรียกเป็นฉายาเหมือนนักเรียนหญิงว่าเอมิจังและโทชิจังนั่นเองนะครับ
ก็อายุไม่ใช่เรื่องสำคัญนี่ครับ
<laughs> เป็นที่นิยมของที่นี่ก็คือโกบะเทมโซบะ ชิคาโอยเป็นเมืองที่เป็นแหล่งผลิตเส้นโซบะเราจึงมาเห็นครอบครัวของเกษตรกรทำการนวดเส้นโซบะอยู่ทั่วไป ที่ร้านแห่งนี้มีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในการทำเส้นโซบะมามากกว่า 40 ปี จะได้กลิ่นหอมคลุ้งทั่วร้านไปหมดเลยครับ น้ำสต๊อกไคชินี้ ก็จะถูกสต๊อกทิ้งไว้ตั้งแต่ครึ่งปีไปจนถึง1 ปีเลยล่ะครับ
นี่ค่ะโกปะเทมมาแล้วจ้ะขอโทษที่ทำให้รอนานนะคะ
ว้าวกลิ่นหอมจัง
เชิญทานเลยค่ะ
หอมจัง หอมจริงๆ ทำให้โซบะและโกโบแน่นอนว่าเป็นของจากในท้องถิ่นที่ผลิตในชิราโอย เส้นหยักทำให้รู้สึกดูดได้อย่างต่อเนื่องเลยครับ น้ำซุปก็เข้ากันได้ดี ลงตัวดีเลยนะครับ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
ทุกคนน่ารักกันมากเลยนะครับจริงๆนะครับ <laughs> ดูเหมือนกับนกแก้วเลยอ่ะ
อ้าวพูดแบบนี้เสียมารยาทนะ
เป็นความน่ารักนะครับ
ดูท่าทางแบบนี้ไม่ได้รับอนุญาตให้เป็นนกกระจอกต่างหากเล่า
แต่ไหนก็มาที่นี่ทั้งทีไม่ร้องคงไม่ได้แล้วครับ
โอ้
ต้องร้องเพลงนะครับ
รบกวนด้วยค่ะ
รบกวนด้วยนะคะ
おふくろさんよ、おふくろさん、空を見上げりゃ空にある雨が降る。
ได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นจากทุกคนแบบนี้แล้ว ต้องเพลงโอฟุโรซังครับ
โอ้ขอบคุณนะคะ
ดูท่าทางจะชอบใจกันออกนะครับเนี่ย
เป็นการพบปะที่มีความสุขมากครับ ช่วยให้ผมลืมความหนาวเย็นข้างนอกไปเลย แม้จะอยู่ในที่หนาวเย็นแต่ได้พบกับผู้คนแล้ว
อืม ครับครับ
ทำให้รู้สึกอบอุ่นขึ้นมาได้เลยครับ
ครับ
เป็นอีกครั้งที่ได้รับแรงใจขนาดนี้นะครับ <laughs> ก็อย่างที่สรุปไปนี่แหละครับ
อ๋อ
อบอุ่นจริงๆเลยครับ
ว่าได้ยังไงเด็กหนุ่มที่เกิดในฟุกุโอกะคิวชูได้รับความนิยมแพร่หลายในฮอกไกโดเหมือนกันนะ
ขอบคุณมากครับและความกรุณาของรายการด้วยครับ
ที่ฮอกไกโดนี้ยังเป็นอีกที่ในญี่ปุ่นที่มีมนต์เสน่ห์ที่น่าภูมิใจอีกมากมายในโลกแห่งนี้ ท่องเที่ยวสบายๆในฮอกไกโดจะพาไปเที่ยวที่เมืองไหนอีกนะ